คุณพระพุทธให้เลี่ยมกำ คุณพระธรรมให้นำทรง คุณพระสงฆ์ให้นำกลม ตนเจ้าให้ซุ่มเย็น สุขเกษมเลิศล้ำ สุขสำราญสิทธิโศก สุขอยู่ในโลกนี้ มาโฮมตุ่มเจ้าผู้เดียวแน่ทอน ในวาระดิถีปีใหม่นี้ ให้น้องพี่มีความสุขเจ้า ความทุกข์โศกเศร้าให้พ้น จนอย่ามีให้ก้าวผ่าน สุขสำราญลื่นล้น ทุกคนนั้นจงเจริญ ให้สุขีมากล้น ความจนผ่านให้มีเงิน หนทางเดินให้เรื่องร่องงดงามคือคำตอน มาอ่อนซ่อนตอนลงท้ายบรรยายมาพ่อหูปอง ให้พี่น้องมีเงินมีทอง มีสุขมากล้น ปีใหม่แล้ว ทุกคนนั้นจงเจริญ